หลายคนที่ติดตามช่องเรามานานแล้วครับ อาจจะรู้แล้วว่าผมเคยอยู่ฝ่ายสินเชื่อของธนาคารหนึ่งมาก่อนนะครับ เลยเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาให้คำปรึกษาหรือคอยแนะนำนะครับ ให้สาระทำช่องแบบนี้ขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็เปิดให้คำปรึกษาแล้วก็คอยแนะนำผู้ชมนะครับ ที่สอบถามเข้ามาทาง inbox ของเพจเรานะครับ ชื่อเดียวกับช่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ชมเออไปเจอโฆษณาสินเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะจากแพลตฟอร์มออนไลน์ไหนก็ตามนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของปลอมมิจฉาชีพหรือเปล่าก็แคปหน้าจอส่งมาให้เราดูทาง inbox ของเพจ Pepper Mochi Variety นะครับ หรือบางคนนะครับไม่แน่ใจว่าเฮ้ยอาชีพของเราเองเนี่ยตอนนี้สมัครอะไรไม่ผ่านเลย คุณสมบัติของเราเนี่ยมันสมัครยี่ห้อไหนได้บ้าง เพราะว่าสินเชื่อแต่ละยี่ห้อนะครับมันก็จะมีหลักเกณฑ์และคุณสมบัติเงื่อนไขต่างกันถูกไหมครับ หลายคนอาชีพไม่เหมือนกันอ่าพนักงานประจำเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับ หรือบางคนนะครับเป็นพนักงานประจำแต่รับเงินสดก็มีนะครับ หรือบางคนนะครับทำงานโรงงานรับเป็น week week ก็มีนะครับ หรือบางคนนะครับออกแนวอาชีพอิสระนะครับทำค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแต่ไม่จดทะเบียนนะครับ แต่ขายดีนะมีเงินเข้ามาเดิน statement ตลอดก็มีครับ และบางคนไม่เดิน statement ก็มีครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีที่มาที่ไปเนี่ยต่างกันเลยนะครับในเรื่องของการอ้างอิงรายได้นะครับ ฉะนั้นสินเชื่อที่คุณจะสมัครเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีโอกาสที่จะผ่านแตกต่างกัน เพราะเงื่อนไขของแต่ละยี่ห้อเขาครับที่เล่าเกริ่นมาเมื่อกี้นะครับ ก็เพราะว่าปัจจุบันนะครับแฟนผมก็ยังทำงานอยู่ฝ่ายสินเชื่อของธนาคารหนึ่งนั้นอยู่นะครับ แล้วล่าสุดครับมีลูกค้าท่านหนึ่งครับเขากู้บ้านครับยื่นกู้บ้านนะครับ เคสนี้นะครับลูกค้าเป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยอยู่ในตลาดสดนะครับ ตลาดทั่วไปนี่แหละครับ มีใบทะเบียนการค้าครับ statement เดินดีมากครับผม แล้วก็ยังไม่เคยมีประวัติในบูโรนะครับ ก็คือไม่มีเครดิตประวัติเครดิตในบูโรเลยไม่เคยทำสินเชื่ออะไรเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับไม่มี credit scoring ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะครับ แต่ว่านะครับในแต่ละเคสนะครับมันก็จะมีวิธีแก้เคสแตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเคสนี้นะครับก่อนที่จะยื่นกู้บ้านก็ต้องสร้างเครดิตให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ก็คือว่าต้องหาสินเชื่ออะไรง่ายๆ ที่มีโอกาสผ่านง่ายๆ พอโจทย์เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เห็นไหมผมทวนอีกทีนะ ลูกค้าเป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยนะครับในตลาดสดนะครับ มีทะเบียนการค้าครับผม แล้วก็เดิน statement ตลอดนะครับ เงินขายได้ก็เอาเข้า statement เรียกว่ามีรายได้เดินเข้า statement อ้างอิงครับ ถ้าจะสร้างเครดิตให้กับลูกค้าท่านนี้เนี่ยสินเชื่อที่เราต้องสมัครเพื่อสร้างเครดิตนะครับถ้าเป็นประเภทเงินด่วนเงินก้อนเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะเป็นหนี้เลยนะครับ เวลายื่นกู้แล้วถ้าภาระตัวนี้เนี่ยมันไปเบียดนะครับทำให้คำนวณแล้วเนี่ยเกิน debt ของการกู้บ้านเนี่ยมันก็จะลำบากครับ ต้องไปปิดภาระก็รอเวลาอีกนะครับ ถึงจะยื่นกู้อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเป็นประเภทบัตรเครดิตล่ะ ตัวนี้ก็ไม่แนะนำครับ เพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยถ้าได้รับการอนุมัติมาแล้ว เราไม่ใช้เราไม่เสียดอกเบี้ยก็จริงนะครับ แต่ถ้าคุณจะยื่นกู้บ้านเนี่ย ไอ้เจ้าภาระบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเราจะไปปิดเพื่อยื่นกู้บ้านเนี่ยมันจะลำบากครับเพราะมันจะคิดภาระย้อนหลังหกเดือนครับผมทำให้ตรงนี้ผมตัดเรื่องของบัตรเครดิตออกไปนะครับก็มาอีกประเภทหนึ่งครับบัตรกดเงินสดครับผมบัตรกดเงินสดนี่ก็ดีตรงที่ว่าถ้าไม่ใช้นะครับก็ไม่เสียดอกเบี้ยแต่ว่าถ้าได้รับการอนุมัติมาลูกค้าก็ต้องใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็คืนตรงมันจะเป็นการเดินเครดิตที่ดีนะครับในการสร้างคะแนนเครดิตบูโรครับแล้วก็ถ้าภาระของสินเชื่อบัตรกดเงินสดตัวนี้เนี่ยมันไปเบียดนะครับทำให้เดบในการกู้สินเชื่อบ้านไม่พอหรือไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะขออนุโลมผู้อนุมัติเพื่อที่จะไปปิดภาระตัวนี้ภายหลังเพื่อให้ได้วงเงินบ้านมานะครับตรงนี้ครับมีความเป็นไปได้สูงครับผมจึงแนะนำลูกค้าว่าเป็นประเภทบัตรกดเงินสดดีกว่าครับแล้วบัตรกดเงินสดตัวไหนล่ะที่ออกแนวอาชีพอิสระแต่มีใบทะเบียนการค้าเนี่ยเขาสมัครได้บ้างนะครับจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับผมก็มองบัตรกดเงินสดสองยี่ห้อไว้ดังนี้ครับที่เหมาะกับโจทย์ของลูกค้าในวันนี้ครับบัตรกดเงินสดตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำให้ลูกค้าเขาสมัครเพื่อเป็นการสร้างเครดิตนะครับในการยื่นกู้สินเชื่อบ้านนะครับตัวแรกคือตัวนี้ครับบัตรกดเงินสด TTB Flash ครับผมซึ่งตัวนี้นะคุณสมบัติผู้สมัครนะครับได้ทั้งพนักงานประจำแล้วก็เจ้าของกิจการหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งตอบโจทย์ลูกค้าในวันนี้ไหนๆก็เล่าแล้วครับก็เล่าเป็นเกร็ดความรู้ไปเลยนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำรายได้ต้อง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับต่อเดือนนะครับอายุงานสี่เดือนขึ้นไปครับแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับรายได้เฉลี่ยที่เดินบัญชีนะครับที่เข้ามานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับแล้วก็ประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะครับส่วนเอกสารการสมัครนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็พวกสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ควบคู่กับ statement แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนและถ้าเป็นกรณีบริษัทเนี่ยก็ใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทนะครับและถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ใช้สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนครับแต่ถ้ากรณีคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าอาชีพอิสระนะครับผมให้ใช้สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์นะครับหรือว่าทะเบียนการค้าหรือสัญญาว่าจ้างในการทำธุรกิจนะครับเห็นไหมครับข้อนี้ใช้ทะเบียนการค้าได้ก็เลยตอบโจทย์ลูกค้าในวันนี้ครับแล้วถัดมาก็ใช้สำเนาบัญชีนะครับที่หมุนเวียน statement นี่แหละครับหกเดือนย้อนหลังครับก็มีเท่านี้ครับในการสมัครบัตรกดเงินสด TTB Flash ครับผมแล้วก็มาถึงบัตรกดเงินสดตัวที่สองที่ผมจะแนะนำให้ลูกค้าเขาสมัครนะครับว่ามันเข้าเกณฑ์เขาอยู่นะครับก็คือบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud ครับตัวนี้ก็สมัครได้ทั้งพนักงานประจำนะครับหรือพวกข้าราชการรัฐวิสาหกิจกระทั่งเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยลูกค้าที่ผมจะแนะนำเนี่ยเขาเข้าเกณฑ์ตรงนี้อยู่นะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสินเชื่อบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud นะครับหนึ่งนะครับสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ สิบถึงหกสิบ ปี สอง นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับสามนะครับมีอายุงานนะครับสี่เดือนขึ้นไปสำหรับพนักงานประจำนะครับสี่นะครับผู้ประกอบกิจการนะครับหรือว่าอาชีพอิสระเนี่ยต้องอายุกิจการสองปีขึ้นไปครับแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยนะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปครับและสุดท้ายครับต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวกนะครับแล้วเอกสารที่ต้องใช้นะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำหรือข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับก็ใช้ผู้บัตรประชาชนนะครับบัตรข้าราชการบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับแต่สองอย่างหลังเนี่ยจะต้องใช้คู่กับสำเนาทะเบียนบ้านด้วยครับและถัดมาก็พวกหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนนี่แหละครับแล้วก็ใช้หน้า book bank นะครับกับ statement ย้อนหลังหกเดือนครับและถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระนะครับก็ให้ใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลหรือทะเบียนการค้าหรือทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ครับแล้วถัดมาก็ใช้สำเนา statement นะครับแต่ต้องเป็นชื่อเดียวกับผู้กู้นะครับย้อนหลังหกเดือนครับและข้อถัดมาครับเฉพาะที่เป็นรูปแบบบริษัทนะครับจะต้องใช้สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นด้วยครับแต่โจทย์ของลูกค้าในวันนี้นะครับเขาใช้ทะเบียนการค้าได้ครับและสุดท้ายครับสำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรกนะครับอันนี้ธนาคารไหนก็ได้นะครับเผื่อเราจะใช้รูปแบบโอนเงินสดจากบัตรกดเงินสดเข้าบัญชีเราครับมีเท่านี้ครับง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากครับผมสำหรับสองบัตรกดเงินสดในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นบัตรกดเงินสด TTB Flash หรือว่าบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud ครับผมโจทย์ในวันนี้ของลูกค้าก็เลยเป็นโอกาสที่ผมนำมาทำคลิปเผื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นสาระที่มีประโยชน์กับผู้ชมที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับกับโจทย์ของลูกค้าในวันนี้ครับผมและถ้าใครคุณสมบัติเหมือนโจทย์ของลูกค้าในวันนี้นะครับต้องการสมัครสองบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์ที่ผมจะแปะให้นะครับในช่องคำบรรยายใต้คลิปหรือว่าในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับถ้าไม่ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ